สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม YOKiss นะครับ กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะครับ ก็กลับมาลองเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม จากที่ Digimon ปิดตัวไปนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดตู้ Trunk กันนะครับ ก็เป้าหมายก็คือ Trunk ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ step นะครับ เอ้ยไม่ใช่ step สิ เป็นลดราคานะครับผม โอเค multi แรกเป็นโกคูแล้วก็โกฮังแล้วก็กูริลินนะเมื่อกี้นี้ ไซยะ3นะครับผม ก็เป็นตัวที่ชอบมากตัวหนึ่งนะครับ Trunk ตัวนี้นะ มันสามารถแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ด้วยนะ ก็ถือว่าเท่มากๆนะครับผม ก็มาลองเปิดดูนะ จากที่ห่างหายจากเกมนี้ไปนานนะครับผม อันนี้อะไรนะโกเทนนะครับ GT นะ SSR นะครับ ตัวแรกนะ เป็นโอ้ได้แค่ 5 ตัวนะครับผม เมื่อกี้ 25 นะ อันนี้มันติดต่อไป 30 เพชรนะครับผม เป็นกุริลินกับพิโกโลนะครับผม มา ก็หวังว่าให้หมดในลูปลดราคานะ ใช่ไหม มันจะลดราคานะครับผม ถ้าไม่ได้นี่ลองคิด <laughs> ดูก่อนนะว่าจะต่อไหมนะ ตัวอะไรเอ่ย มาไหม โอ้โห เบจิต้า GT นะครับผม เบจิต้า 3 GT นะ รอบนี้ได้แค่ 7 ตัวนะครับ มันตินี้ 45 เพชรนะ นี่ฮะ อยากได้มันตัวเดียวเท่านั้นเลย แล้วมันก็มีโกคูอะไรนะ โรคหัวใจนะ เป็นตัวนี้มันมาจากภาคเซลล์เนาะ มา 45 เพชร มีเบจิต้ามานะครับผม กับหมายเลข 18 นะ ฟิวชั่นไหม โอเค ฟิวชั่นนะครับ เป็นโกจิต้านะ ไม่ใช่สิ โกจิต้า เบจิโต้ เฟกเอาท์ ไม่ใช่ ก็มีลุ้นหน้าฟิวเจอร์นะ ไม่รู้จะออกไหมนะ แต่ผมเดาว่าน่าจะไม่ออกนะ อ๋อ มันชื่ออะไรวะ ช่างมัน จำไม่ได้นะตัวนี้ เป็นอาจารย์ของซามาสุนะ โอ้โห นี่ไงล่ะ โกคูแบ็ก ต้องรอมัน ECA นะ ถึงจะเก่งนะ ตอนนี้ก็ไปปลดเส้นทางก่อนนะครับ ต่อยไหม ไหนๆละอ้าว Trunk อุ้มไม้โอเค หน้า future แล้วทีนี้ ตัวอะไรเอ่ย แต่ ถ้าเป็นตู้ LR ก็ได้ LR แล้วนะ นี่เป็นตู้ Future Summon นะ ใช่ไหม พิคโคโล Trunk นะครับ นี่ก็ Trunk อีกแล้ว ตู้ Trunk หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ริคุง โอ้โห เวจิต้า GT โอเค น่าจะปลด4ทางแล้วนะตัวนี้ น่าจะได้ลุ้งแล้ว อย่าบอกนะ ฟิวชั่นให้เวจิต้า GT เรียบร้อยนะครับ ตัวสุดท้ายเป็น Project Cell นะครับผม พิโกโล เทนชินทัง แล้วก็โกเทนนะครับผม ไซยะ2 ไซยะ2แล้ว เวจิต้า 3 GT อีกแล้วนะครับผม แต่คนละตัวกับเมื่อกี้นะ เหมือนมันได้ ECA แล้วป่ะ ผมก็ทำแล้วก็ลืมแล้ว ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะเกมนี้ก็มาเช็คอินรายวันแล้วก็ทำ quest ประจำวันแล้วก็ออกนะครับผม จะไม่มาจริงๆเหรอ กดไปเยอะแล้วเนี่ย โอ้โห เวจิต้ากาก เท่าไหร่ ได้อีก1 multi นะครับผม 50 เพชรสุดท้ายนะ มา หมดแล้วนะ ต้องมาแล้วนะ Trunk โอเค สตาร์ขี่บูนะครับผม มา ต้องได้ไหม ต้องได้แล้วแหละ มาสวยขนาดนี้ น่าจะมานะ ผมว่านะ มาไหม ทรังนี่ไงมาแล้ว SR โอ้โห เร็วนะครับ ลุ้นแล้วเนี่ย ลุ้น มาไหมเอ่ย โอ้โห นี่ก็ทั้งอีกแล้ว อ้าว โอเค มาแล้วครับ ทั้ง ตัวที่เราต้องการ โอเค หมดไปเท่าไหร่ 250 เลยนะ ค่อนข้างแพงนะ เดี๋ยวไซยาเดย์ไม่มีเพชรเปิดอีก อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ได้ SSR 2 ตัวนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็มาเท่านี้แหละ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ